โอเคกราบสวัสดีฮะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel How to Spoil Channel ที่พูดมากกว่า Spoil อีกนะครับผมวันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าสามรั่วตัวป่วนตอนที่ เท่าไหร่วะ ตอนที่3 <laughs> ตอนที่3สามรั่วตัวป่วนตอนที่3แล้วบางคนอาจจะสงสัยว่าพี่เขาทำไมหายไปนานจังเลยก็ ไป ไม่บอกดีกว่า <laughs> เอาไว้เป็นความลับรายการเนาะ โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาไปมากกว่านี้เนี่ยไปเราไปรับชมกันเลย let's go เปิดเรื่องมาเนี่ยก็อยู่กับ น้องฟุตบะนะที่มีอาการจามนิดหน่อย ไอ้เจ้า อะไรนะซาโต้เนี่ยไอ้เจ้าซาโต้เนี่ยมันก็เข้ามาทักทายนะนี่ ฟุตบะเธอน่ะไม่สบายอีกแล้วหรอเป็นหวัดแล้วหรอฟุตบะก็บอกว่า เปล่าซะหน่อยนี่นะฉันก็แค่ทดลองอะไรบางอย่างนะ ฉันก็แค่อยากรู้ว่าถ้าไม่ใส่กางเกงในเนี่ย มันจะรู้สึกยังไง <laughs> ถ้าทุกคนดูแบบดูผมสปอยอนิเมะเรื่องนี้แล้วผมขำทั้งตอนนะ <laughs> คืออนิเมะเนี่ยผมชอบมากเลย <laughs> มันตลก แล้วน้องฟุตบะเนี่ยก็บอกว่ามันรู้สึกฟินมากๆเลยนะ <laughs> มันรู้สึกดีมากๆเลยแล้วก็บอกว่านี่ซาโต้นายไม่อยากลองบ้างเหรอเจ้าซาโต้เนี่ยก็มองไปนะ <laughs> มองไปที่กระโปรงของน้องฟุตบะเนี่ยจากนั้นกล้องก็ผัดไปที่ กางเกงของมัน <laughs> พวกมึงเดาดูไอ้เหี้ย คือแบบแม่งผัดจากกระโปรงของ น้องฟุตบะที่แบบไม่ได้ใส่อะไรเลยอะ <laughs> แล้วก็ ไป ที่เป้าของมันเนี่ยพวกมึงคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นในกางเกงของไอ้เจ้าซาโต้ <laughs> คือแบบโอ้ยเอ้ยคือแบบความคิดกูดูสกปรกมากเลยตอนนี้ อาจารย์ซาโต้ก็บอกว่าบักกะบักกะบักกะพูดอะไรเนี่ย <laughs> ยี่บ้าเนี่ยพูดอะไร แล้วมันก็เดินออกมาแล้วก็ไปเจอกับเพื่อนของมันชื่อว่ายูไดไม่ใช่ยูไดนะยูไดกับยูไดเนี่ยคนละคนกันนะ เจ้ายูไดเนี่ยก็ถามว่า นี่ซาโตะ นายนะ เคยเห็นหรือยังล่ะ ซาโตะก็บอกว่าเอ๊ะเห็นอะไรงั้นเหรอก็กางเกงในของฟุตบะไงล่ะไอ้เจ้าซาโตะเนี่ยก็แบบ ช็อก <laughs> หน้าแดงอีก <laughs> ก็เห็นพวกนายสนิทกันดีนี่นะฉันก็คิดว่าน่าจะ เห็นแล้วนะ แล้วซาโตะก็บอกว่าบากะบากะบากะ ไม่ได้เห็นซะหน่อยเราก็แค่เพื่อนกันนะฉันไม่ได้ <laughs> แล้วดูเหมือนว่าไอ้เจ้ายูไดเนี่ยมันจะมีนิสัยหื่นๆนะมันก็พูดว่า ฉันคิดว่านะมันคงถึงเวลาที่ ฉันน่ะ จะเปลี่ยนแล้วล่ะ เปลี่ยนจากหนังสือมังงะกลายเป็นหนังสือโป๊ <laughs> แล้วเมื่อพูดถึงหนังสือโป๊เนี่ยก็มีเสียงอาจารย์นะที่พูดกับอะไรนะอิโตฮะ อิโตฮะว่านี่อิโตฮะจังทำไมถึงเอาหนังสือแบบนี้มาโรงเรียนล่ะ <laughs> น้องอิโตฮะนี่ก็แบบทำหน้าขรึมใจเลย อะไรนะ มีปัญหากันเหรอ <laughs> คุณนี่ก็แบบถอยเลย <laughs> อยู่ไม่ได้แล้วคุณถอยเลย จากนั้นเนี่ยเจ้ายูไดเนี่ยมันก็แอบไปส่องดูนะก็แบบอ๋อ บากาน่า <laughs> คือดูหน้ามันดิ หน้าแบบอย่างฟินเลย <laughs> น้องอิโตฮะที่เห็นแบบนั้นเนี่ย <laughs> ก็แบบห่วงหนังสือนะปิดหนังสือไว้แล้วก็ทำหน้าเข้มใส่ <laughs> จากนั้นเนี่ยก็ตัดภาพไปตอนเลิกเรียนนะตอนช่วงพักเที่ยงมั้งน่าจะประมาณนั้น ไอ้เจ้าอะไรนะไอ้เจ้าซาโต้เนี่ยมันก็ล้างมืออยู่แล้วก็มีน้อง ฮิโตฮะกับไอ้เจ้ายูไดเนี่ยเดินไปข้างหลังนะ มันก็สงสัยว่าเอ๊ะทั้งสองคนเนี่ยจะไปทำอะไรกัน มันก็ตามไปแล้วก็เห็นไอ้เจ้าซาโต้เนี่ย <laughs> มันก้มกราบน้องฮิโตฮะของเรานะ <laughs> แล้วก็บอกว่า ฉันน่ะขอดูของเธอหน่อยได้ไหม <laughs> น้องฮิโตฮะก็บอกว่า ไม่ มันก็ยังไม่ยอมนะเนี่ยฉันขอดูแค่ครั้งเดียวนะฉันยังโตเป็นผู้ใหญ่นะฉันขอดูหน่อยได้ไหม <laughs> ไอ้เจ้าซาโต้ที่มันเห็นแบบนั้นก็แบบ <laughs> ฉันละอายใจแทนนายจริงๆเลยนะเพื่อน <laughs> น้องฮิโตฮะก็แบบไม่ แล้วน้องก็เดินออกมานะ น้องเดินออกมาแล้วไอ้เจ้ายูไดเนี่ยมันก็เดินออกมาตามแล้วก็ไปบ้ากับ <laughs> แล้วก็ไปเจอกับไอ้เจ้าซาโต้ที่มันกำลังแอบดูอยู่ก็แบบ <laughs> ชีวิตกูจบแล้ว <laughs> ไอ้เจ้า อะไรนะไอ้เจ้าซาโต้เนี่ยมันก็ถามว่าเอ้นี่นายอ่ะอยากจะ เห็นอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ไอ้เจ้ายูไดเนี่ยก็บอกว่าใช่สิก็มันแค่หน้าเดียวเองแค่หน้าเดียวฉันก็จะได้เห็น สิ่งที่มันเหมือนกับสวรรค์นั่นน่ะนะ <laughs> ไอ้เจ้าซาโต้นี่แม่ก็ตกใจนะแล้วมันก็คิดว่าเอ๊ะ ของ น้องเล็กเนี่ยนะ <laughs> ของคนสุดท้องเนี่ยนะ พวกมันเนี่ยเรียกน้องฮิโตฮะเนี่ยว่าคนสุดท้องนะเพราะว่า บางคนเขาก็จำชื่อไม่ได้บางตัวละครนะที่อยู่ใน เรื่องนี้เนี่ยมันก็เรียกชื่อของสามคนนี้ไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> มันก็เข้าใจผิดไปว่าเอ้ยของน้องคนสุดท้องไงนะกางเกงในของมันเนี่ยนะ <laughs> มันจะเป็นไปได้ยังไงวะ ส่วนไอ้เจ้า ยูไดเนี่ยมันก็บอกว่าก็ใช่สิ ก็ใช่สิฉันน่ะอยากจะเปิดดูอีกสักหน้าหนึ่ง <laughs> ซึ่งมันหมายถึงหนังสือโป๊แต่ไอ้ซาโต้เนี่ยมันก็ คิดว่าเป็นกางเกงใน <laughs> แล้วเจ้ายูไดเนี่ยก็บอกว่า หรือว่า ถ้าขอดีๆไม่ให้ฉันจะแย่งมาเลยก็แล้วกันนะ <laughs> ไอ้เจ้า ซาโต้เนี่ยมันก็คิดไปอย่างหนึ่ง <laughs> ส่วนไอ้เจ้ายูไดเนี่ยมันก็คิดไปอย่างหนึ่งคือแบบ <laughs> โอ้ยแล้วมันก็บอกว่านั่นอาชญากรรมเลยนะ อาชญากรรมฉันก็ยอม จากนั้นก็ตัดภาพไปช่วงค่ำนะที่ไอ้เจ้า ซาโตะเนี่ยมันกำลังเดินกลับไปแล้วก็มี น้อง อิโตฮะเนี่ยที่วิ่งหนี มาแล้วก็ชนกับมันนะแล้วก็ <coughs> อะไรวะ <laughs> แล้วก็มีไอ้เจ้ายูไดเนี่ยวิ่งตามมา วิ่งตามมาแล้วก็บอกว่านี่ซาโตะนะจับ คนสุดท้องไว้สิจับเย็นนั่นไว้แล้วเจ้า ยูไดเนี่ยมันก็เดินมาถึงแล้วนะส่วนน้องฮิโตฮะเนี่ยก็แอบ ไปอยู่ข้างหลัง แอบไปอยู่ข้างหลังเจ้าซาโต้แล้วก็ แอบ ยัดหนังสือโป๊เนี่ยใส่ไว้ในกระเป๋า ไอ้เจ้ายูไดเนี่ยมันก็เลิกตามละ มันมองมึงดูสายตามัน <laughs> มึงดูสายตามันมองซาโต้นี่ซาโต้ ฉัน ขอดูของเธอหน่อยได้ไหม <laughs> ไอ้เจ้าซาโต้เนี่ยมันก็ตกใจเลย ดูของฉันกันเหรอ ดูกางเกงในกันเหรอ คือแบบโอ้ แล้วก็จบตอนนี้ไปนะเอ้ยไม่ใช่จบตอนดิจบอีเวนต์นี้ไปแล้วก็ไปต่ออีเวนต์ที่2กันเลย วันต่อมาเนี่ย นักเรียนเนี่ยก็เลิกโรงเรียนแล้วก็จะเดินกลับบ้านกันตามปกติแล้วน้องฮิโตฮะเนี่ยก็กำลังจะเดินกลับไปแต่ว่าน้องจะเดินกลับคนเดียวนะแล้วคุณครูอะไรนะคุณครูยาเบะเนี่ยก็เรียก ถาม ฮิโตฮะว่านี่ฮิโตฮะกลับคนเดียวเหรอไม่มีเพื่อนเหรอแล้วฟุตบะกับ อะไรนะพี่คนสุดท้องชื่ออะไรนะ ชื่อ ช่างแม่ง <laughs> ก็ไม่ค่อยเรียกอะเรียกแต่ฟุตบะกับน้องฮิโตฮะเนี่ย มิซึบะใช่มิซึบะนึกออกละ มิซึบะล่ะ น้องแกเนี่ยก็บอกว่าไม่รู้สินะสองคนนั้นไม่รู้ว่าไม่เอะไร ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนเหมือนจะไปต่างโลกแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วจากนั้นเนี่ย คุณครูก็บอกว่านี่ ฮิโตฮะจังเนี่ยควรจะเดินกับเพื่อนเดินกลับบ้านกับเพื่อนๆนะเพราะว่าช่วงนี้มันอันตรายน้องฮิโตฮะก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะ อย่างนั้นเนี่ย อาจารย์เนี่ยก็ถามว่าก็บอกว่าเอ๊ะก็น้อง ฮิโตฮะจังน่ารักนี่นาน้องฮิโตฮะเนี่ยก็ทำหน้าแบบ อีโลลีคอน <laughs> คุณครูบอกว่าไม่ใช่ฉันหน่อยจากนั้นคุณครูก็บอกว่าให้น้องฮิโตฮะเนี่ยไป คุยกับสามคนนั่นสิก็คุณครูก็เป็นห่วงแหละเนาะว่าน้องแกจะไม่เพื่อนหรือเปล่าน้องแกเนี่ยก็แบบ คุณครูเนี่ย จะฆ่าหนูเหรอคะ <laughs> ก็แบบทำหน้าเหี้ยมเลย จากนั้นเนี่ยสามคนนั้นก็เดินเข้ามานะแล้วก็บอกว่ากลับก่อนนะคะอาจารย์ น้องแกก็พยายามนะ <laughs> พยายามแต่ว่าหน้าของน้องนี่แบบโหดมากแล้วก็บอกว่านี่ จะกลับแล้วเหรอ แน่ ถ้างั้นก็ กลับระวังระวังตัวด้วยล่ะทั้งสามคนนั้นก็ตกใจเลยนะแล้วก็วิ่งไป จะเกิดอะไรขึ้นกับฉันกันเหรอแล้วก็วิ่งไปเลย ทั้งสามคนเนี่ยก็วิ่งไป ทางน้องอะไรนะน้องฮิโตฮะเนี่ยก็เห็นไหมล่ะค่ะอาจารย์ความผิดของอาจารย์นั่นแหละ <laughs> ความผิดของฉันกันเหรอจากนั้นก็ตัดภาพไปช่วงเย็นเนาะตอนนี้เนี่ยก็เหลือนักเรียนอยู่ในห้องแค่น้องอะไรนะ จะเรียกน้องแกว่าอะไรดีอะ น้องหัวจุกแล้วกันเพราะว่าผมจำชื่อไม่ได้ผมก็โทษ <laughs> ผมก็โทษจริงๆนะครับน้องหัวจุกเนี่ย ก็กำลังทำเวรอยู่แล้วก็มีน้อง น้องฮิโตฮะเนี่ย กำลังฝึกซ้อม <laughs> คุยกับคนอื่นอยู่นะแล้วก็มียุง <laughs> มียุงมาไล่ กัดน้องพอดีเลยน้องก็พยายามไล่แต่ว่าท่าของน้องเนี่ยแบบสยองมาก <laughs> แต่ว่าน้องหัวจุกที่เห็นนั้นเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ากลัวหรือว่าอะไรเลยนะ น้องแกเนี่ยก็ เอ๊ะหรือว่าจะมองเห็นงั้นเหรอ <laughs> ดูเหมือนว่าน้องแกได้ก็แบบจะแปลกๆไว้หน่อยนะ <laughs> น้องแกได้ก็จะแปลกน้องฮิโตฮะเนี่ยก็วิ่งไล่ยุงไปแล้วก็ไปตบยุงที่มือของ น้องหัวจุกเนี่ย <laughs> จนทำให้ทั้งสองคนเนี่ยต้องได้เดินกลับบ้านด้วยกันนะเพราะดูเหมือนว่าน้องแกเนี่ยก็จะแปลกๆเหมือนกัน <laughs> ทั้งสองคนเนี่ยเดินกลับบ้านด้วยกันแล้วน้อง อะไรนะน้องหัวจุกเนี่ยก็ ถามว่านี่เป็นอะไรหรือเปล่าช่วงนี้ฉันอยากคุยกับเธอตั้งนานแล้วนะฉันชอบเธอมากๆเลยและฉันก็ เคยอะไรนะ <laughs> เคยดูไอ้นั่นด้วยตอนกลางคืน <laughs> เคยดูไอ้นั่นด้วยไอ้นั่นที่ว่าได้คือหนังผีนะคือหนังผีแต่ว่าในสมองของน้อง <laughs> ฮิโตฮะเนี่ยมันแปลกๆไงก็แม่งอ่านหนังสือโป๊วันๆนะก็คิดในเรื่องแบบนั้นแหละ <laughs> น้องแกก็คิดว่า เอ๊ะกลางคืนงั้นเหรอหรือว่าเธอจะดูหนังอย่างว่าแล้วก็แก้ผ้าแล้วก็ทำอะไรอย่างนั้นงั้นเหรอ <laughs> น้องแกก็คิดไปอย่างนั้นเลย แล้ว น้องหัวจุกเนี่ยก็บอกว่านี่งั้นเธอน่ะช่วยฉันหน่อยนะ <laughs> ในขณะที่น้องกำลังเข้าใจผิดอยู่นั่นเอง <laughs> ในขณะที่น้องกำลังเข้าใจผิดอยู่ แต่ดูเหมือนว่าน้อง ฮิโตฮะเนี่ยจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะจะไม่ค่อยชอบฤดูร้อนเท่าไหร่เพราะว่า มันเป็นฤดูที่แบบน้องต้องลงสระว่ายน้ำไงแต่ว่าน้องเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็น <laughs> น้องว่ายน้ำไม่เป็นจากนั้นเนี่ยก็มีน้องอะไรนะ น้องหัวจุก <laughs> ขนาดเรียก น้องหัวจุกยังจำไม่ได้เลยสัตว์เอ้ย น้องหัวจุกนี่ก็เข้ามานะแล้วก็ถามว่าเอ๊ะเป็นอะไรงั้นหรอน้องแกก็เล่าว่าก็ไม่ค่อยถูกกับอะไรแบบนี้เท่าไหร่ก็แบบน้องแกก็นึกภาพไปนะนึกภาพไป ว่าน้องแกเนี่ยลอยน้ำอยู่แล้วจม <laughs> แล้วน้องแกก็บ่นออกมาจากปากว่าสระว่ายน้ำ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  <laughs> แล้วก็ บางทีอาจจะมีเสียงแทรกนะเพราะว่ามันเป็นช่วงตอนกลางวันเนาะช่วงประมาณเที่ยงๆนี่แหละก็ นึกซะว่าไม่ได้ยินแล้วกันเนาะ <laughs> นึกซะว่าไม่ได้ยินแล้วกันมองข้ามไปฟังแค่เนื้อเรื่องก็พอแล้วโอเคเนาะ น้องโฮจุที่ได้ยินน้อง ฮิโตฮะพูดแบบนั้นเนี่ยน้องแกก็นึกว่ามีวิญญาณร้าย <laughs> มีวิญญาณร้ายในสระแล้วก็ชวนตัวของน้อง ฮิโตฮะเนี่ยไปนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้เอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้ดิคืนนี้ น้องฮิโตฮะเนี่ยก็นึกว่าจะ ชวนไปฝึกซ้อมว่ายน้ำนะ แต่ว่าความจริงแล้วไม่ใช่ <laughs> น้องโฮจุกเนี่ยชวนมาปราบผีน้องแกก็แบบ ใส่ชุด เซอร์ล็อกโฮมมาเลยนะ <laughs> แล้วก็ ไปดูในกระเป๋าที่ว่าถืออุปกรณ์ปราบผีมาหรือเปล่า <laughs> น้องแกเนี่ยก็แบบจินตนาการว่า น้องฮิโตฮะเนี่ยเป็นนักเวทเลยนะ <laughs> คือแบบ เขาเรียกอะไรนะจุนดีเบียวว่ะ <laughs> น้องแกเนี่ยดูเหมือนว่าจะเบียวมากๆเลย เบียวผีอ่ะเบียวปรมาจารย์ปราบผีอ่ะ ดังนั้นเนี่ย <coughs> น้องแกเนี่ยก็น้องแกเนี่ยก็เห็นกางเกงในในกระเป๋าที่น้องแกน้องฮิโตฮะเอามาเนี่ย <laughs> น้องแกจะจับมาใส่เลย <laughs> น้องแกก็จับมาใส่แล้วน้องฮิโตฮะเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยอะไรนะเอาคืนมานะ <laughs> แล้วน้องก็เอาคืนไปแล้วก็กำลังจะเดินออกไปแล้วก็บอกว่านี่เธอนะอย่ามายุ่งกับฉันจะดีกว่านะ <laughs> แต่ว่าน้องโฮจูเนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่าเธอจะเป็นห่วงฉันงั้นเหรอ <laughs> แล้วก็บอกว่านี่นะฉันขอเดินทางไปกับเธอด้วยได้ไหมและน้องแกเนี่ยก็เปิดผ้าออกมาดู <laughs> และนั่นคือ <laughs> ลายแล้วว่า <laughs> ลายอักขระที่น้องแกเนี่ยใช้ปากกาเคมีเนี่ยเขียนทั้งตัวเลยนะ <laughs> น้องอิโตฮะเห็นอย่างนั้นน้องแกก็ตกใจเอ๊ะเธอเนี่ยดูแปลกๆแล้วนะ <laughs> น้อง ดูไม่ปกติแล้วนะน้องแกถอยไปน้องอิโตฮะเนี่ยก็ถอยไปถอยไปนะแล้วก็สะดุดแล้วก็ล้มแล้วก็ตกน้ำไป <laughs> ตกน้ำไปแล้วแน่นอนว่าน้องแกเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นนะน้องแกว่ายน้ำไม่เป็นก็ ตะเกียกตะกาย <laughs> เนี่ยช่วยด้วยช่วยส่งไอ้นั่นมาให้เขาหน่อยดี <laughs> น้องหัวจุกที่เห็นมันนั้นก็เฮ้ยหรือว่าเธอกำลังปราบผีอยู่งั้นเหรอเธอเจอวิญญาณในสระอย่างนั้นเหรอสมกับเป็นเธอจริงๆส่งอะไรนะส่งนี่เหรอ <laughs> กางเกงในเหรอ <laughs> หรือว่าไม่ใช่ไม่ใช่สิต้องส่งของข้างในนั่นเลย <laughs> น้องแกเนี่ยก็โยนไปโยนไปโยนไปเลยนะ <laughs> จนน้องฮิตาของเราเนี่ยจม <laughs> น้ำแล้วก็คิดในใจว่า นี่ฉันนะ จะตายแล้วงั้นเหรอ ฉันน่าจะขอ สาปแช่งเธอ <laughs> ทุกๆชาติไป <laughs> และในขณะที่น้องกำลังจะตายหาอยู่นั้นเนี่ยก็มีพันโลเข้ามาแล้วก็ช่วยชีวิตน้องไว้นะ แล้วก็ถามว่าเอ๊ะนี่ทำอะไรเนี่ยจะจมน้ำตายอยู่แล้วไม่ใช่เหรอน้องคนจนนี่ก็บอกว่า ไม่ใช่ซะหน่อยค่ะพวกหนูกำลังปราบผีอยู่ <laughs> น้องฮิโตฮะได้คิดอยู่ในใจเนี่ยก็แบบว่าอะไรวะ <laughs> แล้วน้องโฮจุก็บอกว่าเอ้ยก็น้องฮิโตฮะเนี่ยไม่ซื่อบื้ออย่างนั้นหรอกนะทำไมน้องเนี่ยพูดความจริงไม่ได้แล้วนะ <laughs> ทำให้น้องฮิโตฮะได้พูดความจริงไม่ได้แล้วใช่แล้วค่ะ <laughs> ต้องฝืนต่อไปใช่แล้วค่ะมันแข็งแกร่งมากๆเลย <laughs> แล้วก็จบอีเวนต์นี้ไปต่อวันต่อมานะวันต่อมาเนี่ยพอเขาเนี่ยก็เล่นน้ำกันเล่นน้ำกันตามปกตินะ ก็เพราะว่าเป็นวันอะไรนะ วัน ฝึกซ้อมว่ายน้ำที่คนญี่ปุ่นเขา เล่นกันอ่ะแต่บ้านเราคงไม่มีหรอก <laughs> กูพูดอะไรต่อวะ <laughs> จากนั้นเนี่ยก็ ทั้ง นักเรียนเนี่ยเขาก็เรียนเสร็จแล้วเรียนเสร็จแล้วแต่ว่าน้องทั้ง3คนเนี่ยก็รู้สึกถึงอะไรแปลกๆนะน้องมิสบะเนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะ นี่ฉัน หรือว่าจะลืมเอากางเกงในมา <laughs> ไม่ใช่ น้องก็บอกว่าเอ๊ะกางเกงในโดนขโมยไปไหนเนี่ย แล้วน้องแกเนี่ยก็ตามหาเลยนะ <laughs> แล้วบอกว่ายาเบจิ กางเกงในอยู่ไหนกางเกงในหาย <laughs> น้องฮิโตฮะเนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่ได้หายก็ได้นะ <laughs> แต่ว่าน้องแกก็ไม่ฟังใครทั้งนั้นน้องแกก็ บอกว่าเนี่ยมันไม่รู้มันอยู่ไหนเนี่ยฉันค้นหาตั้งนานแล้วนะ <laughs> แล้วก็ถอดกางเกงพวกนั้นหมด ถอดกางเกงพวกนักเรียนชายออกให้หมดเลย <laughs> สาวๆเนี่ยก็แบบกรี๊ดกร๊าดกันเลยนะ <laughs> และในขณะนั้นเนี่ยก็มี หนุ่มหน้าตาโรคจิตโรคจิต <laughs> ไม่หนุ่มนะไอ้เหี้ยเหมือนในเฮนไตอ่ะเหมือนคนแก่ๆอ้วนๆแบบมีหนวดมีเครามีเหงื่อเต็มตัว <laughs> เหมือนกู <laughs> เหมือนกูเลย <laughs> ก็น้อง คนแก่คนนั้นเนี่ยก็วิ่งมาแล้วสายตาคนรอบข้างเนี่ยก็มองเป็นโรคจิตมองไปได้กับกูเลย <laughs> วิ่งไปถือกางเกงในไปด้วยหายใจแรงแล้วก็มีเหงื่อเต็มตัวเนี่ยใช่เลย <laughs> แล้วก็ มาหยุดที่ หน้า หน้าไม่ใช่หน้าดิมาหยุดที่ข้างสระนะที่เป็นกำแพงเนี่ยดูเหมือนว่าแกจะได้ยินเสียงแล้วก็ มี <laughs> คนมาเจอ <laughs> คนเดินมาพอดีแล้วก็แอบมองเขาอยู่ แอบมองพ่อหนุ่มโรคจิตเนี่ยอยู่ห่างๆนะ เอ๊ะทำอะไรนะแปลกๆนะ ส่วนไอ้หนุ่มโรคจิตเนี่ย <laughs> เอ้ยไม่ใช่ส่วนไอ้แกโรคจิตเนี่ยมันก็ส่องขึ้นไปดูแล้วก็เจอกับอาจารย์เนี่ยที่ถามนักเรียนว่า นี่กางเกงในพวกเธอสีอะไรเดี๋ยวครูจะช่วยตามหานะแต่ว่าสิ่งที่ ตะแกเนี่ยคิดเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นประมาณนี้ กางเกงในพวกหนูสีอะไรงั้นเหรอขอคุณลุงดูหน่อยได้ไหม <laughs> ได้ยินวันนั้นเนี่ยก็ตกใจมากเลยเพราะว่าดูเหมือนว่า จะเป็นอะไรบางอย่าง <laughs> กับสามสาวนะก็ตกใจมากเลยนะ <laughs> แล้วก็ คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย <laughs> ก็รู้สึกแปลกๆแล้วไอ้เหี้ยนี่โรคจิตนั่นเลยโทรไปหาตำรวจดีกว่า จากนั้นเนี่ยคุณโรคจิตเนี่ย <laughs> คุณหน้าตาเหมือนคนโรคจิตเนี่ยก็ ปีนก็ไปดูอีกครั้งแล้วก็เจอกับ <laughs> อาจารย์เนี่ยที่ ถูกอะไรนะถูกฟุตบะเนี่ยถอดกางเกงนะ ถอดกางเกงแล้วก็บอกว่าเนี่ยของฉันไม่มีอะไรสักหน่อย <laughs> ครูไม่ได้เป็นคนขโมยกางเกงในพวกเธอสักหน่อยนะ มันแต่ว่าสิ่งที่ไอ้แก่นั้นคิดเนี่ยก็ประมาณนี้ว่านี่ดูสิดูสิกางเกงในของคุณลุงนะดูสิดูสิ <laughs> แล้วมันก็โกรธมาแล้วก็พังกำแพงเข้ามาเลย แต่ว่าในขณะนั้นเนี่ยรถตำรวจเนี่ยก็มาพอดีเลยนะ <laughs> แต่ว่ายังมาไม่ถึง จากนั้นเนี่ยไอ้เจ้าพ่อหนุ่มโรคจิตเนี่ยก็เดินเข้ามา นี่พวกเธอสามคนน่ะลืมกางเกงในไว้นะ <laughs> เพื่อนๆเนี่ยก็แบบ เอ๊ะ นี่จะไม่ได้ อะไรนะ ไม่ได้ลืมกางเกงในกันเหรอ <laughs> สาวๆเนี่ยก็อายเลยนะ <laughs> โดยเฉพาะน้องฮิโตฮะเนี่ยก็แบบ เอ๊ะนี่จะบ้าเอ้ย <laughs> แล้วคุณพ่อ ดูเหมือนว่าจะเป็นคุณพ่อของ สามสาวนะ แต่ว่าน้องมิสบะเนี่ยก็แบบบักกะบักกะบักกะอะไรเนี่ย ไอ้โรคจิตนี่มันใครกันตัดมือไป <laughs> คุณพ่อได้ก็แบบช็อก <laughs> อะไรเนาะ แล้วจากนั้นเนี่ยก็มีตำรวจมาล็อกตัว <laughs> ล็อกตัวของอะไรนะของคุณพ่อเนี่ยไป ส่วนน้อง ฟุตบะที่ถูก <laughs> ปิดปากไว้เนี่ยเพราะ กลัวรู้ว่าเป็นพ่อ <laughs> ก็ถูกปล่อยนะ แล้วก็เนี่ยขอไปด้วยได้ไหมอ่ะ <laughs> คือแบบน้องแกเนี่ยซื่อมากซื่อจนน่ากลัวเลยแหละ จากนั้นเนี่ย ก็ตัดภาพไป <laughs> ถึงช่วงเย็นนะ หลังจากจบเหตุการณ์ตอนกลางวันเนี่ยสองสาวที่ดูเหมือนว่าจะเป็นคนปกติ <laughs> ดูเหมือนว่าจะปกตินิดหน่อยก็ ถูกกักบริเวณไว้ <laughs> คือแบบอิฟุตบะมันไม่ปกติ <laughs> มันไม่ปกติมากๆเลยนะ เหลือแค่ฟุตบะคนเดียวนะที่ <laughs> ได้กินข้าว อีกสองสาวเนี่ยก็ถูกขังไว้ แล้วก็จบตอนที่3ไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ถ้าใครอยากรู้หรือว่าต้องการสอบถามอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะตอบในคอมเมนต์ละกัน แล้วนี่คือ เอ้ย ขึ้นมายัง นี่ขึ้นมาแล้ว นี่คือตารางที่ผมจะลงคลิปนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่า เพราะว่าช่วงนี้ก็ยุ่งๆหน่อย มีสอบมีอะไรบ้าง บางคนสงสัยว่าผม เรียนอยู่หรอ ไม่ครับ ผมไม่ได้เรียนโรงเรียนแล้ว ผม จบแล้ว ผมเรียนจบม.6 แล้ว แต่ว่าก็มีเรียนเสริมเรียนอะไรต่างๆนานาบ้างแหละ ก็ผมอาจจะติดเรียนติดสอบบ้าง ช่วงนี้ก็ อาจจะลงคลิปไม่ตรงตามที่ตารางเขียนไว้ แต่ว่าจะพยายามลงให้ได้ทุกสัปดาห์ สำหรับเรื่องน่ารำคาญของรุ่นพี่แล้วก็บัดดี้ไว้เนี่ย อาจจะลงทุกอาทิตย์เลย ส่วน สามรั่วตัวป่วนเนี่ยน่าจะ บางครั้งก็อาจจะลง2คือวันพุธกับวันศุกร์ บางครั้งก็อาจจะลงแค่วันศุกร์นะเพราะว่าไม่ค่อยว่างหรืออาจจะลงแค่วันพุธก็ได้ผมก็ไม่แน่ใจกับตัวเองเหมือนกันเนาะโอเคงั้นคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ บ๊ายบายครับกดไลค์ไป กดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ